สวัสดีครับ วันนี้ร้าน GOMOTOR นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ Z เก้าร้อย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว เอส อี นะครับ Limited Edition นะครับ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ได้ผ่านการพ่นสีใดมาทั้งสิ้นนะครับ แต่ส่วนที่เห็นเป็น สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แต่งนะครับ ตัวนี้ ติดมาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ คันนี้เป็นลายฉลามนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบนะครับ สามารถแกะออกได้นะครับ ผมรับประกันนะครับ หลังจากถ้าไม่ชอบสีนี้แกะออกมาสี ภายใต้สติกเกอร์นี้ก็คือสีเดิมครับ รับรองไม่มี รอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วผมจะพามาชมของแต่งครับ คันนี้มีอะไรกันบ้างครับ เริ่มโดยท่อนะครับ เป็นท่อ เอส ซี นะครับ อ่า ท่อ เอส ซี นะครับ คันนี้ไม่ได้ถอดหม้อพักออกนะครับ รับรองว่าเสียงอันนี้จะไม่ค่อยดังนะครับ ถ้าไม่ได้ถอดหม้อพักออกครับ แล้วก็ พร้อมด้วยเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงมาแล้วก็ crash bar นะครับ แล้วก็กันล้มนะครับ อ่า กันล้มคาวาซากินะครับ ตะแกรงหม้อน้ำนะครับ สแตนเลสนะครับผม ครับผม พร้อมด้วยไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ อ่า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับรถนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็ยังสวยๆเลยนะครับ สวิงอาร์มนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ พร้อมด้วยโซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์นี้เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ดอกสเตอร์ยังเหลือ เอ้ย ฟันสเตอร์ยังเหลืออีกเยอะนะครับ แล้วก็ รัดมาด้วยยางคอนตินะครับ ยางคอนตินะครับ ดอกยางยังเหลือเยอะนะครับ คอนติหน้าหลังเลยครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งครับ ไฟเลี้ยวแต่ง หน้าหลังนะครับ พร้อมด้วยกันสะบัดไฮเปอร์โปรครับ ของแท้ครับ กันสะบัดนี่ของแท้นะครับ ไฮเปอร์โปร แล้วก็ชิวหน้าครับผม ชิวหน้าแต่งมือคลัตช์มือเบรกปรับระดับนะครับ แล้วก็มีตรงคาร์บอนตรงสวิตช์กุญแจด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ อ่า คันนี้มาดูไมล์กันนะครับ ใช้งานมาเพียงหมื่นห้าพันกิโลนะครับคันนี้ สวยครับเนี่ยดูถังนะครับ นี่ถังตรงนี้จะเป็นสีจริงนะครับเนี่ยอ่า ตรงนี้จะไม่โดนสติกเกอร์นะครับ ไม่มีสติกเกอร์แปะทับนะครับ ตรงนี้ สีเดิมยังสวยครับผม แต่ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์แปะทับนะครับ ถ้าไม่ชอบลายฉลามก็แกะออกได้เลยนะครับ สวยใสทุกจุดครับคันนี้ ราคานะครับคันนี้อ่าถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนครับทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม